สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ DIY KASET นะครับเกษตรปลอดภัยทำง่ายตัวคุณเอง เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของแหนแดง นะครับ ในการ ปลูกในนาข้าวนะครับ เลี้ยงในนาข้าวอย่างนี้นะครับ ว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ เราทำร่วมการเลี้ยงปลานะครับแหนแดงที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเนี่ยครับในมือผมเนี่ยนะครับ เป็นแหนแดงสายพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรครับแนะนำนะครับ เป็นสายพันธุ์ นะครับ Azolla microphylla นะครับ แหนแดงสายพันธุ์นี้นะครับ และก็นะครับในใบของแหนแดงเนี่ยจะมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับ ซึ่งจะมีไนโตรเจนอยู่ แล้วก็ช่วยผลิตปุ๋ยไนโตรเจนให้กับต้นข้าวนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านฟังนะครับว่ามันมีข้อดียังไงบ้างในการที่เราจะใช้ร่วมกับการ ทำนาข้าวอย่างนี้นะครับ และให้ประโยชน์กับเราอะไรได้บ้าง
แหนแดงเป็นพืชตระกูลเฟิร์นนะครับ ชนิดลอยน้ำได้มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบสูงถึง 4.6% เมื่อหว่านลงในนาข้าวเนี่ย1ไร่จึงใช้ประมาณ 10 กิโลกรัมนะครับ จะมีผลผลิตถึง 3 ตัน เทียบได้กับปุ๋ยยูเรีย 7-10 กิโลกรัมเลยทีเดียว ซึ่งเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของข้าว นอกจากนี้นะครับแหนแดงยังมีโปรตีนสูงถึง 30% มี amino acid ครบทุกตัว จึงเหมาะนะครับที่จะนำไปทำเป็นอาหารสัตว์ที่โคกหนองนาที่ผมทำอยู่นะครับ ซึ่งมีการปลูกข้าวแล้วก็เลี้ยงสัตว์ เราใช้ในการหว่านลงในนาข้าวหลังจากปักดำได้2 อาทิตย์ เพื่อคุมต้นหญ้านะครับ หลังจากนั้นก็ เมื่อแหนแดงกระจายไปทั่วแปลงนาก็จะมีการตักนะครับ ไปเป็นอาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นอาหารปลากินพืช อาหารเป็ดและก็ไก่ไข่ ซึ่งจะเป็นแหล่งโปรตีนเสริมนะครับ นอกจากการใช้ลำและก็ข้าวเปลือกสำหรับท่านที่ทำโคกหนองนานะครับ เกษตรทุนน้อย ผมแนะนำให้ใช้แหนแดงนะครับ ร่วมกับการปลูกพืชและก็เลี้ยงสัตว์ จะเป็นประโยชน์อย่างมากครับ